ค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
หลังจากที่ทุกคนเรียกร้องมาบอกว่าพี่คะ
ใช่
อุ่นหนาฝาคั่ง
พี่ทำเถอะค่ะขอร้อง แล้วก็แบบคอมเมนต์หลั่งไหลพรั่งพรูเหมือนกินยำท้องเสีย
ว่าอยากให้เราท
ไม่ทัน
อยากให้ทำเพลง
ำบูอา
ของ
ทีบายทีค่ะ
มาทำให้เรานะคะเนี่ยเหลือ3คนก็ทำให้
ใช่
แน่นอนซึ่งน้องๆเป็นอัลบั้มนี้เป็นยังไงบ้างคะเตย
อัลบั้มนี้เห็นเขาบอกว่ามันจะเป็นเพลงแบบแนวดิสโก้แล้วก็มีความสดใส
ดิสโก้อีกแล้วนะคะ
เป็นมินิอัลบั้มของน้อง
ดิสโก้เยอะนิดนึง
เออเนาะแบบดูแบบ
แบบเกาหลีกำลัง
ยุคแบบย้อนยุคเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่
ประมาณนั้นเป็นเรโทรอะไรอย่างงี้ ซึ่งเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นยังไงเพราะว่ากั้นมากทุกคนกว่าจะมีเวลาได้มาอัดตอนนี้เนาะ
แล้วเหลือกัน3คนทุกคนเหงาเหงานิดนึงนะ
ใช่ แต่เราจะไม่ทำให้ทุกคนเหงานะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคละเราไม่อยากพูดเยอะแล้ว
ใช่
ถ้าพร้อมแล้วก็
ไปดูกันเลย
มาเลยค่ะ
BigHit
Entertainment
โอ้ย
เป็นฤดูแบบใบไม้ร่วงไหมสีแบบนี้
เฟรมเขาไปแบบนี้เนาะแบบไม่เอา
ว้าว สวยจัง
เฮ้ยชัดสวรรค์
โอ้ย รู้เอา
ดูเอาน้องมีความแบบเสื้อครอปอะ
ยอนจุนไหม
ใช่ยอนจุน
ซูบินของฟ้า
ซูบินของฟ้าหนิงไค
โอ้ยซูบินน่ารัก หนิงไคนะฝรั่ง
บองกิว
บองกยู
ใช่
ตัวเล็กๆโอเคเฮ้ยคนนี้ก็คือแทฮยอนผมทอง
โอ้เอลลอย
ใช่
น่ารัก
เฮ้ยท่าเต้นน่ารักอะ
น่ารักน่ารัก
โอ้ยโอ้ยน่ารัก
ทุกคนเป็นเสื้อแบบดูขอบกรอบ
ใช่ใช่ดูขอบมากเลย
โอ้ยสีผมแบบว่ายูนิคอร์นมาก
เออโอ้ยนี่ใครน่ารักนะ
ใช่น่ารัก
เกาหลีหมดเลยปะ
เกาหลี
เฮ้ยน่ารัก
โอ้ยเขาสดใสนะ
กระร เอ๊ะ มี3ตัวเหมือนในการ์ตูนเรื่องอะไรเลย
เหมือนในนิทานเลย
มันมีความ fairy tale ไหม
แบบฟุ้งๆสีพาสเทล สีผมน้องสวยจัง
โอ้ยโอ้ย
สวิน
น่ารัก อันนี้คือ
โอ้ยเราชอบมากเลยอ่ะ
ชุดนี้ก็สวยมีผมยาว บอมยู
โอ้ยผมยาวเท่ โอ้ย โอ้ย
น่ารัก
โอ้ยเหมือนเข้าไปในป่าแบบ
ตัวเล็กอ่ะดูเป็นตัวเล็ก
โอ้ย โดนแกล้งเอา
หยดน้ำ
อุ้ยน้องต้องถ่ายกับ CG แน่เลยอ่ะ
อุ้ยผมยาวดีอ่ะ
โอ้ยผมยาวไม่ไหวแล้วดีมาก
น้องน่ารักจัง
น่ารัก
โอ้ยชุดนี้น่ารัก
อันนี้เป็นรูปวาด
โอ้ยสอง เนี่ยดูมี
เอาเสื้อมาให้อุ้ย
โอ้ย
โอ้ยชุดเขาสวยมากเลยอ่ะสี
เป็นสีพาสเทลทุกคนเลย
โอ้ย เออ ถ้าเต้นก็น่ารักนะ เนี่ยมันมีความแบบฟุ้งฟิ้งมีความแบบ fairy tale อ่ะชวนฝันเนาะ
อยู่ในสวนสนุก โอ้ย น่ารักกันจังเลย
โอ้แล้วชอบซีนเมื่อกี้มากเลยอ่ะ เต้นหน้าม้าหมุนอ่ะ
น่ารัก
สวยอ่ะ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สีผมสวยจังเลย
มันต้องมี
ใช่ เฮ้ย
เหมือนนั่งดูพระอาทิตย์ตกเหรอ
หรือจะเป็นแบบว่า ต่อแบบว่า
เป็นเรื่องเป็นเรื่องราว
จะ
เป็น hint ที่บอกเชื่อมโยงกับไอ้นั่นต่อไป
MV ต่อไปใช่ไหม
ใช่หรือเปล่า เพราะว่ามันเปลี่ยน sound
อ๋อ น่ารักอ่ะ
เรารู้สึกว่าเป็นอีกแนวหนึ่งของ T by T ที่ตั้งแต่ที่เราทำมาหลาย ๆ เพลงที่เคยผ่านมา
ติดภาพกับภูมายังไม่หายเลยอ่ะ
เนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นอีกแนวหนึ่งที่เราไม่เคยฟังแนวนี้ของ T by T เลย
จริง เรามีความรู้สึกว่าในธีมของเพลงนี้ของ MV เนี่ยมันจะมีความเป็น fairy tale มีความเป็นแบบว่าชวนฝัน
ฟุ้งๆหน่อย สีเป็นแบบพาสเทลพาสเทลอะไรอย่างเงี้ย
เพราะจากหนึ่งก็คือว่ามันมีเรื่องของฉากสวนสนุกม้าหมุนชิงช้าสวรรค์
ใช่ใช่
แล้วก็มันมีเรื่องของแบบว่าเหมือนอยู่ในเทพนิยายที่แบบว่า เข้าไปในป่าแล้วแบบตัวเล็กๆแล้วป่ามันใหญ่ๆ
ป่าเป็นต้นไม้ใหญ่
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
หยดน้ำใหญ่มาก
ก้อนเมฆสีชมพูเต็มไปหมด
เหมือนกำลังดูการ์ตูนเรื่องหนึ่งอยู่เลยอะ
แล้วก็ เป็นลานหญ้าสีเขียวๆแล้วก็ท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักมากเลย
โอ้มันดูแบบมันดูน่ารักมากทุกคน
แล้ว costume แต่ละคนคือทุกชุดเลยทุกชุดเลยนะน่ารักมาก
แต่ที่เราประทับใจที่สุดอะก็คือ
ชุดดำ
ชุดดำผมยาวชุดดำ
ยอนจุน
หมวกคาวบอย
ยอนจุนผมยาว แล้วยอนจุนตัวเล็กมากเลยอะพอใส่สีดำแล้วยิ่งดูแบบ
ใช่ เอวเล็กแบบโอ้โหแบบบาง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 
ผมฟ้าคือซูบินถูกไหม
ซูบินใช่
ซูบินก็ไม่ไหวแล้วทุกคนหล่อมากเลย
ไม่ไหว หล่อมากเหมือนซูบินจะเป็น leader
หนิงไค
หนิงไคหน้าฝรั่ง
น่ารัก
เนี่ยคุณเต้ยเริ่มจำได้แล้วทุกคน
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือพอน้องผมทองก็คือแทฮยอน
ใช่แทยอนคือเป็นน้องผมแดงที่เต้ยเคยบอกว่าชอบตอน MV นี้ก็คือเปลี่ยนสีผม
ใช่ และใครอีกคนหนึ่งนะ
บอมกายูบอมกายูเป็นแบบตัวเล็กๆน่ารั
จึกึ่มจึกึ่มอะทุกคน
ก เป็นตัวน้องอ่ะ
อุ้ยถ้าคนละ feel กับฟูม่าเลยคือแบบโอ้โหแบบ
คนละแนว
นี้เลยอ่ะ
อย่างนี้เลยเออจริง
คือเรา
จริง
อาจจะไม่ค่อยได้ตามน้องๆมาก แต่พอได้มา
ดู
ได้มาดูอะ
MV
เราน้องให้หลากหลายสไตล์กับเรามาก
เออ ใช่
หลากหลายมากอย่างอะไรนะอาพูมาหนึ่งแล้วที่ยาวๆก็อะไรนะ ETERNITY
ETERNITY
อันนั้นเราก็แบบ เอ๊ะ นี่มัน MV หรือมันคือหนังอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อีกอันหนึ่ง
แล้วก็มีเพลงญี่ปุ่นที่เราเคยทำที่อันนั้นเป็นแบบ
ก็น้องคนนี้ไม่ใช่เหรอ
นักบาสนักกีฬา
ที่นั่งอยู่บนต้นไม้อ่ะก็น้องคนนี้แหละ
ใช่ที่ดูเหงาๆใช่
เฮ้ย
แบบมีความ feel ปั่นจักรยานกัน
เนี่ยมันต้องมีอะไรสักอย่างแน่
อันนี้ก็อาจจะมี MV เพลงต่อไปไหมมันดูแบบปูมา
อ่าฮะ เออเราคิดว่า
เหมือนจะไปไหนต่อเลย
เพราะว่าตอนจบอะมันอยู่เหมือนเปลี่ยน sound กันทันหัน
ใช่
มันน่าจะเป็นแบบต่อเชื่อมต่อ
แล้วน้องอยู่คนเดียวด้วย
อืม
ทุกคนเราแต่กระรอกน่ารักมาก
ก็น่ารักมาก MV สวยมาก
ใช่
MV แบบ
หลีดสีด้วยแบบ cotton candy
ไอ้ต้นที่แบบมันคือต้นอะไรอะที่เป็นใบแฉกๆกันนั้นน่ะ
เมเปิลเหรอ
เออเออใช่ไหมอารมณ์แบบ
ใบโคลฟอะเหรอ
เออใช่ไหมเหมือนเมเปิลอะไรอย่างเงี้ยเลยอะเออมันให้ feel แบบคิดถึงญี่ปุ่นแล้ว <laughs> ทุกคนตอนเนี้ย
แล้วก็ช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีอะไรอย่างเงี้ย
เออใบไม้เปลี่ยนสีใบไม้ร่วงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วแบบ feel ดีมีแบบแสงอาทิตย์เหมือนกำลังจะตกดินเออ
Vibe ดี
เออน่ารักมาก
ไว้ดีมากมีลานกว้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
เฮ้ย happy จังเลย
ดูแล้วแบบมีความสุขทั้งที่แบบก็ฟังไม่ออกว่าแบบ
ใช่
หมายความว่าอะไรแต่แบบช่อบอ่ะ
ใช
จังหวะมันก็คึกคักด้วยนะ
อืมคือ
เออถ้าเต้นน่ารักด้วยนะถ้าเต้นแบบน่ารักมีแบบความขยับได้แบบเบาๆอะไรอย่าง
ไม่ดุดัน
แล้วมันและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าใน
เงี้ย
MV เนี้ยมันให้หลากหลายสไตล์กับเรามากเลยอะ
อือหือ
ถ้าอย่างแบบเป็นชุดที่เต้นสนามหญ้าจะแบบชุดเสื้อคลุมสีพาสเทลก็จะเป็นแบบว่าสดใส
ค่ะ
มีหมวกด้วย
น่ารัก
โอ
แล้วถ้าเกิด้ว่าเป็นชุดที่เต้นกับหน้าม้าหมุนนะชุดดำอย่างเงี้ยก็จะดูแบบว่า
ชุดดำคาวบอยเออ
เท่ๆหล่อๆ
เออเออ
เท
เซ็กซี่เซ็กซี่อย่างเงี้ยทุกคน
เออจริง หน้าม้าหมุนมีอันนึงก็คือที่ทุกคนแบบมีสักสามคนมั้งที่แบบใส่เสื้อขอบอะ
ๆโอ้โห
เออ
เรารู้สึกว้าวมากเลยแบบเออ
ใช่ขอบแบบขอบนี่เลยนะขอบเห็นเอวเลย
คนเกาหลีเขาค่อนข้างแบบ ยูนิเซ็กเนอะแบบว่าใส่เสื้อ่ผ้าแบบ
ใช เสื้อผ้าแบบ
เออไม่ได้แคร์อะไรแบบแต่คือเขาใส่แล้วเขาแบบ
ก็อยากใส่ก็ใส่
แล้วเขาใส่แล้วเขาดูดีมากอะทุกคน
เออดีดูเป็นแบบว่าดูเข้ากับเขาอะไรเงี้ยไม่ได้แบบ
ชอบชอบ
ดูแล้วแบบอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยเออเรารู้สึกว่าแบบ
อือหือ
ตอนนี้แฟชั่นมันเปิดกว้างมากๆเลยอืม
ใช่
เฮ้ย
และการที่แบบว่าผมยาวอะ
เออ
ขุเตยชอบมาก
เออเนาะเข้ากันได้กับชุดหมวกคาวบอยมากอะ
เออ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 ดีมากเลยอ่ะน่ารัก
ดีใจที่ได้ดูอะ
ใช่ใช่แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยแฟนช่องทุกคนเลยเนอะที่แบบแนะนำเข้ามาตอน
ยัง ใช
แล้วก็
นี้ได้ดู
่
อดทนรออะมาช้าแต่มานะทุกคน
แล้วเออ มาช้าแต่มานะ
ขอบคุณน้องๆโมอาด้วยนะคะ
ใช่ขอบคุณโมอาทุกคนเลยค่ะ
ใช่ ว่าถ้าเกิดว่าน้องๆมีอะไรปล่อยไปเราก็จะทยอยทำให้ทุกคน
ใช
ใช่ใช่
อย่างที่บอกว่าพวกเราล่ะจะว่างกันก็เฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นและอย่างดูนะทุกค่นก็คือเหลือกัน
ใช
อืมค่ะสามคน
3 คน
ถึงแม้จะเป็นวันหยุดแต่ก็ไม่ค่ะ
ไม่
ไม่มีคนหยุดบางคนก็
ไม่มีคนว่างค่ะ
ไม่มีคนว่างทุก
ไม่หยุดนะคะ
เออเพราะว่าเพื่อนเราแบบบางคนก็คือมันมีงานจุกจิก
คน
ใช
เข้ามานะทุกคนอ่ยากให้ทุกคนเข้าใจไว้ด้วยเนอะ
ใช่ นั่นแหละก็เราก็จะพยายาม
อืม
อือหือ
ทยอยทำแล้วกันนะแต่ว่าก็ขอให้ทุกคนรอหน่อยแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่แบบรอกันเนาะถึงแม้
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
ใช
จะมาช้าแต่ทุกคนก็บอกไม่เป็น่ไรค่ะเข้าใจหนูรอได
ใช่เข้าใจ ใช้่
ขอให้พี่ทำเถอะค่ะนั่นแหละก็
มาแล้ว
มาทำ แล้วตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับทุกคนนะคะผมก็
ใช่ ใช่ ชาวโมอาอาจจะแบบถ้าแบบ เรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรแล้วเราพูดอะไรแบบผิดไปหรือไม่ดูอะไรเงี้ยเออมาเล่าให้เราฟังได้เนอะว่า
มาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ
MV เพลงนี้มันเกี่ยวกับอะไรนะทุกคน
ใช่ แต่ก็ประทับใจมาก
ใช่ชอบชอบ
แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมโอเคงั้นก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
อือหือ
กดไลค์กดแชร์ค่ะ
กด subscribe กระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
แล้วก็ติดตามพวกเราอีก 3 ช่องทางเหมือนเดิมได้ทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
WatchWhy Channel
เย้สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง3คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย